สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตรและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่บริเวณถนนเทศบาลสาย 3 หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดจันทบุรีร่วมทำพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 83 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 หลังจากนั้นภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการทหารตำรวจกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลถวายพระราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 โดยมีพระภิกษุสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถากองเกียรติยศตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรียิงสลุดเฉลิมพระเกียรติจำนวน 21 นัด ทั้งนี้ในโอกาสนี้จังหวัดจันทบุรีได้จัดให้มีพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 2 ท่าน คือนางพรพัฒน์ประภากรแม่ดีเด่นประเภทแม่ของผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติและนางทองดีแทนทศแม่ดีเด่นประเภทผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมส่วนแม่ดีเด่นที่เป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีเดินทางเข้ารับพระราชทานรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศที่กรุงเทพมหานครคือนางมิ่งขวัญธีรเศรษฐธรรมรงค์แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร